คุณศรีสุวรรณมีคนถามว่าร้องคุณศิริกัญญาแล้วเนี่ยจะร้องลุงป้อมนั่งหลับในสภาบ้างไหมครับ
ใครยืนยันว่าลุงป้อมเขาก็ออกมาปฏิเสธเขาไม่ได้นั่งหลับนี่ครับ นะครับ
ภาพคล้ายๆกับนั่งหลับให้ปปช.ตรวจสอบไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ฮะ ท่านชวนก็ครับวันนี้องค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้นำคำร้องมายื่นต่อปปช.ก็สืบเนื่องจากการ เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ที่ผ่านมานี่นะครับ ซึ่งก็เป็นการเรียกประชุมมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมครั้งแรกของสภาผู้แทนราษฎรที่เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็มีพระ ราชกฤษฎีกาเรียกประชุมนะครับ หลังจากที่มีการทำรัฐพิธีไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมแล้ววันที่ 4 ก็ถือเป็นครั้งแรกที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องมาประชุมกันที่ ห้องประชุมของรัฐสภานะครับ แล้วในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 60 ในมาตรา 115 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตน นะครับเสียก่อนนะครับซึ่ง ในขณะนั้นประธานชั่วคราวเนี่ยนะครับท่านพันตำรวจ โทวิโรจน์เปาอินซึ่งทำหน้าที่ประธานเนี่ยก็แจ้งให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนได้กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับซึ่งคำปฏิญาณตนนั้น ก็ปรากฏอยู่บริเวณด้านหน้าของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนอยู่แล้วว่าจะต้องกล่าวถ้อยคำอะไรบ้าง ซึ่ง ปรากฏว่าในการกล่าวคำปฏิญาณตนนะฮะในการประชุมสภาครั้งแรกเนี่ย ก็มีสื่อนะฮะ สถานีวิทยุโทรทัศน์รวมทั้งสื่อมวลชนต่างๆก็ถ่ายทอดสดนะฮะกันหลายช่องนะครับก็ปรากฏว่ามีการซูมภาพไปยังคุณพิธาซูมภาพไปยังคุณศิริกัญญา ซึ่งขณะที่กำลังมีการกล่าว คำปฏิญาณตนนั้นปรากฏว่าคุณศิริกัญญาเนี่ย ดูลักษณะอาการแล้วนะท่าทางรวมทั้งริมฝีปากเธอแล้วเนี่ย เธอหันหน้าไปยิ้มกับคุณพิธาในขณะที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนหลายๆคนกำลังกล่าวคำปฏิญาณ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเธอไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณนะครับโดยชัดเจนนะฮะแต่ว่าจะชัดเจนหรือไม่อย่างไรผมคิดว่าต้องให้ทางปปช.ได้ตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลพยานหลักฐานนะครับซึ่งวันนี้ผมก็นำพยานหลักฐานก็คือคลิปต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆมามอบให้ทางปปช.หากปปช.ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดก็สามารถเรียกดูเทปจากสถานีวิทยุ โทรทัศน์ของรัฐสภามาตรวจสอบซ้ำได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าโดยรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่จะต้องกล่าวคำปฏิญาณนะฮะตนเสียก่อนนะครับว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จะปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญทุกประการนะครับงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กที่จะมาเล่นนะหรือจะมา หัวเราะต่อกระซิกกันในขณะที่ปฏิญาณตนได้นะครับแล้วก็การปฏิญาณตนก็จะเป็นการนับหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่หากผู้ใดไม่ปฏิญาณตนนะฮะจะถือว่าการปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วก็อาจจะถือเป็นโมฆะหรือโมฆียะในทางกฎหมายได้นะครับเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นต้องให้ทางปปช.ในฐานะที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการฝ่าฝืนจริยธรรมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมค่อนข้างมากนะครับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของ
5 นาที
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินก็เลยต้องนำความมาร้องให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนสอบสวน หาข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ
เรื่องนี้คุณศิริกัญญาออกมาชี้แจงแล้วครับว่าที่เขาหันไปสะกิดคุณพิธาเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าเจ้าที่รัฐสภาเนี่ยส่งสัญญาณให้สมาชิกเนี่ยหยุดต้องให้ประธานสภากล่าวนำที่บรรทัดแล้วก็ให้สมาชิกเนี่ยกล่าวตามอันนี้คือเหตุผลที่คุณศิริกัญญาชี้แจง
ครับก็เป็นเรื่องที่คุณศิริกัญญาจะต้องมาอธิบายต่อปปช.นะครับเพราะรูปภาพในสื่อต่างๆในคลิปต่างๆที่ออกมามันชี้ให้เห็นว่าคุณศิริกัญญาไม่ได้เอ่ยคำพูดปฏิญาณในขณะที่ท่านสสทุกคนเขาเอ่ยกันหมดทุกคนนะฮะแล้วพอเอ่ยคำปฏิญาณจบทุกคนก็นั่งลงพร้อมกัน
เรื่องนี้มันคล้ายๆเหตุการณ์แบบของพลเอกประยุทธ์ปะครับ
ก็พลเอกประยุทธ์น่ะไปถวายสัตย์ต่อหน้าพระพักตร์นะฮะแต่นี่เป็นการถวายสัตย์ในห้องประชุมของรัฐสภาต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์นะครับมันก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่ก็คงไม่เหมือนกัน ครับก็เป็นหน้าที่ปปช.ฮะเรื่องนี้เข้าถ้าไม่ได้กล่าวจริงๆเนี่ยเธอก็ต้องกลับไปกล่าวต่อหน้าประธาน
ฮะ
หรือผู้ทำหน้าที่ประธานของรัฐสภาเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่
ฮะ
ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ นิติกรรมที่เธอจะต้องทำหลังจากนี้อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ฮะ ครับเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็ปล่อยไว้บ้างเถอะให้เขาทำงานบ้างเถอะคุณศรีสุวรรณอะไรเงี้ยครับปล่อยผ่านบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของสาธารณชนกันทั่วไปคนที่ไม่สนใจก็อย่ามา รับรู้มารู้เรื่องนี้สิครับกลับไปนั่งนอนตีโปงอยู่ที่บ้านก็แล้วกัน
ถ้าในมุมมองของพี่ศรีสุวรรณนะคะในการ
คุณศรีสุวรรณมีคนถามว่าร้องคุณศิริกัญญาแล้วเนี่ยจะร้องลุงป้อมนั่งหลับในสภาบ้างไหมครับ
ใครยืนยันว่าลุงป้อมเขาก็ออกมาปฏิเสธเขาไม่ได้นั่งหลับนี่ครับ นะครับ
ภาพคล้ายๆกับนั่งหลับให้ปปช.ตรวจสอบไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ฮะ ท่านชวนก็ออกมาพูดแล้วเนี่ยมาเข้าร่วมประชุมสภาจะหลับหรือไม่หลับก็ดีกว่าคนที่ไม่ยอมมาเข้าประชุมหรือหนีการประชุมสภาครับ
ฮะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
อ่า
คือยังไงครับคุณศรีสุวรรณมองว่าลุงป้อมไม่ได้นั่งหลับใช่ไหมฮะ
ก็เห็นท่านออกมาปฏิเสธว่าท่านไม่ได้นั่งหลับ
ครับ
ก็เท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะแต่ว่าคุณศิริกัญญาก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันนะคะว่าเขาก็มีเหตุผลในการ
แต่ผมว่าคลิปของคุณศิริกัญญาน่าจะชัดเจนมากกว่านะครับ
แสดงว่าเรามีหลักฐานมีคลิปอะไร
ใช่ครับ
ในคลิปเนี่ยตอนที่พี่ศรีสุวรรณเห็นนะคะมันทำให้เห็นอะไรชัดเจนมันบ่งบอกอะไรอะคะ
คือช่วงที่คนอื่นเขาพูดเขาเอ่ยคำปฏิญาณเนี่ยคุณศิริกัญญาหันไป นะก็เสยยิ้ม นะแล้วดูคำพูดแล้วดูถ้อยปากของเธอไม่ได้อ้าปากปฏิญาณเหมือนคนอื่นนะก็เท่านั้นเอง
สยะยิ้มนี่หมายความว่ายังไงอะ
นะ ก็ยิ้มอ่ะเสยยิ้มก็ยิ้มอ่ะนะคืออะไรล่ะก็คือยิ้มก็คือไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณนะ แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าปปช.ก็คงหาหลักฐานที่อาจจะชัดกว่านี้ออกมาดูเท่านั้นเองครับ
คุณศรีสุริยาครับวันที่ 13เนี่ยจะมีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจพรรคก้าวไกล ในการโหวตนายก
ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายการชุมนุมสาธารณะก็แล้วกัน ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผมอาจจะไปร้องเรียนสน.บางโพให้ดำเนินการต่อแกนนำผู้ชุมนุมก็ได้
เขาแจ้งว่าไม่มีผู้แกนนำนะครับ
ยังไม่ถึงวันที่13เลยทำไมคุณไปรู้ดีขนาดนั้นอ่ะ การชุมนุมสาธารณะเนี่ยในกฎหมายเนี่ย หลังชุมนุมสาธารณะก็ไปแจ้งก็ได้ภายใน24ชั่วโมง โอเคนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
รับเรื่องก่อนครับเดี๋ยวกำลังลงมา
กำลังเดินทาง เป็นสัมภาษณ์